สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมไพวันนะครับช่องบ้านมือสอง by ไพวันจะพาทุกท่านมาดูบ้าน เดี่ยวสองชั้นหลังใหญ่นะครับเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นหลังใหญ่มากชื่อหมู่บ้านคุณาลัยนะครับอยู่เส้นบางขุนเทียนชายทะเลนะครับเข้ามาจากถนนพระรามสองตึ๊ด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 ประมาณ สี่ห้า กิโลเจอครัวทับทิมอยู่ซ้ายมือเลยมานิดนึงหมู่บ้านอยู่ขวามือนะครับหมู่บ้านคุณาลัยนี้อยู่ติดถนนเส้นบางขุนเทียนชายทะเลตรงนี้ขึ้นเหนือท่าข้ามบางขุนเทียนกรุงเทพนะครับเนื้อที่หกสิบตารางวานะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมข้างในว่าข้างในผมทำอะไรไปแล้วบ้างและจะทำอะไรทุบตรงไหนขยายตรงไหนเดี๋ยวผมพาไปชมข้างในนะครับผม ตรงนี้ตรงนี้เป็นซอยซอยสองทับสี่นะครับ ซอยสองทับสี่เข้ามาในซอยสองแล้วแยกสองทับสี่อยู่ซ้ายมือนะครับตรงนี้ หลังคานี่พ่นใหม่นะครับแต่นี้ยังไม่ได้พ่นนะครับรอผู้รับเหมาจะมาพ่นหลังคาให้ใหม่นะครับ พ่นแล้วจะสวยงามบ้านบ้านของเราทาสีขาวนะครับตัดด้วยเทา หลังคาเป็นอ่าเป็นแผ่นแมนชั่นชีตนะครับแมนชั่นชีตแล้วก็บุด้วย พี ยู อย่างดีเลยครับทำให้ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้าง ประตูเจาะนะครับประตูจะมีสองทางทางนี้ นะครับทางนี้จอดรถได้สองคัน สองถึงสามคันทำหลังคาให้เรียบร้อยตีระแนงให้เรียบร้อยนะครับรั้วนี้ทำใหม่นะครับรั้วนี้ทำใหม่หมดเลยนะครับประตูนี้ก็ทำใหม่นะครับประตู ตรงนี้จะใส่กระจกเป็นกระจกบานเปลือยบานใหญ่ นะครับเหมือนทุกๆหลังนะครับ เสร็จแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถอีกที่หนึ่งนะครับมีประตูเข้าตรงนี้ บริเวณนี้ผมจะจัดสวนนะครับจัดสวนไปตลอดแนวเลย นะครับจะให้ชม บ้านหลังใหญ่มากนะครับพอมาดูใกล้ๆแล้วค่อยรู้ว่าบ้านหลังใหญ่อยู่หมู่บ้านคุณาลัยเส้นบางขุนเทียนชายทะเลนะครับซอยสองทับสี่ ซอยสองแยกสองทับสี่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมข้างในนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถจอดได้หนึ่งคัน สรุปแล้วโรงจอดรถเนี่ยฝั่งนี้ได้หนึ่งคันฝั่งนู้นได้สามหน้าบ้านเนี่ยได้สองคันนะครับ สองคันแบบสบายๆเลยหน้าบ้านนะครับ มีประตูเข้าตรงนี้นะครับจอดปุ๊บเดินเข้าตรงนี้เลยหรือจะเข้าทางนี้ก็ได้ตรงนี้จะมีประตูประตูเป็นประตูสวิงเป็นมิเนียมนะครับประตูมิเนียม ตรงนี้ก็เป็นที่วางชั้นรองเท้าเป็นที่นั่งนะครับก่อนไปทำงานหรือว่ามีโต๊ะกาแฟอยู่ตรงนี้นะครับมีโต๊ะกาแฟ พื้นปูด้วยกระเบื้องไซส์แปดสิบคูณแปดสิบอย่างสวยเลยอย่างหรูเลยนะครับ นี่มีบานช่องแสงตรงนี้เป็นกระจกบานเปลือยอันนี้ผมทุบออกนะครับ ทุบออกใส่กระจกบานเปลือย พื้นตรงนี้ปูเรียบร้อยนะครับ ฝ้าทำใหม่หมดนะครับเป็นฝ้าฉาบเรียบ บันไดขึ้นชั้นสองปูกระเบื้องหมดเลยนะครับบันไดขึ้นชั้นสอง เดี๋ยวผมพาไปดูห้องครัวกับห้องน้ำ ห้องครัวสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวให้ชมห้องครัวก่อนนะครับ อันนี้ขนาดยังไม่เสร็จเลยนะครับตรงนี้ ยังไม่ได้ยาแนวเลย ห้องครัวใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะครับมีประตูออกลงจอดรถอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ห้องน้ำข้างล่างห้องน้ำข้างล่างนี้ใหญ่มากเลยนะครับปูกระเบื้องพื้นชนฝ้านะครับกำลังทำอยู่ มีห้องวางตู้เย็นอะไรอยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องรับแขกนะครับห้องรับแขก ส่วนนั้นก็เป็นห้องรับแขกเหมือนกันนะครับฝ้ายังไม่ได้ใส่เดี๋ยวผมพาไปชมข้างบนนะครับ ขึ้นมาชั้นสองแล้วนะครับก็จะเจอห้องน้ำอยู่ตรงตรงนี้นะครับห้องน้ำอยู่ตรงนี้หนึ่งห้องแล้วก็ห้องนอน ตรงนี้อีกหนึ่งห้องนะครับติดบัวตอนนี้ พนักงานของ ทีมงานของบริษัท เอส วี แอล กำลังติดบัวอยู่นะครับตอนนี้กำลังไล่ติดบัวอยู่ กระเบื้องตรงนี้เป็นกระเบื้องปอร์ตแลนด์นะครับซึ่งแข็งมากทนมากเลยนะครับเบื้องตัวนี้เป็นอย่างดีเลยนะครับกระเบื้องตัวนี้ค่อนข้างแพงนะครับตอนนี้ไล่ติดบัว บัวบัวพื้นอยู่นะครับ อันนี้ห้องนอนด้านหลังนะครับถือว่าเป็นห้องนอนที่ใหญ่นะครับเตียงหกฟุตได้สบายๆเดี๋ยวผมพาไปดูห้องนอนใหญ่อีกห้องหนึ่งนะครับ อันนี้ใหญ่ที่สุดแล้วครับในห้องนอนบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ทั้งหมดสี่ห้องนอนนะครับ สี่ห้องนอนสามห้องน้ำ ฝ้าเปลี่ยนเรียบร้อยแต่ว่ายังไม่ได้ขัดยังไม่ได้ฉาบนะครับ ตอนนี้ช่างกำลัง ปูกระเบื้องอยู่นะครับ ตรงนี้ใช้กระเบื้องเป็นไซส์หกสิบคูณหกสิบเลยนะครับปูพื้นชนฝ้าเลย สวยงามมากเลยปูเสร็จแล้วตรงนี้กำลังแต่ง ตรง ฝักบัว อันนี้แต่งหลังชักโครกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรอบบ้านอีกทีหนึ่งนะครับรอบบ้านเมื่อกี้ยังไม่ได้ดู ตรงนี้ก็จะใส่หน้าต่างเป็นหน้าต่าง บีเนียมนะครับตรงนี้ใส่หน้าต่างบีเนียม อันนี้เป็นด้านข้างเวลาหันหน้าเข้าบ้านฝั่งซ้ายมือนะครับตรงนี้จะจัดสวนตลอดแนวเลยนะครับ ผมทำระแนงให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมเดินอ้อมไปด้านหลัง บ้านทาสีขาวนะครับหลังนี้ ดูห้องครัวอีกมุมหนึ่งนะครับ ดูห้องครัวอีกมุมหนึ่ง นี่คือส่วนของด้านหลังนะผมทำระแนงล้อมรอบบ้านให้เลยนะครับ มีส่วนของด้านพวกนี้ปูกระเบื้องหมดเลยนะครับผมปูกระเบื้องให้ใหม่หมดเลย จอดรถได้ สองคันถ้ารถเก่งก็สามคันเนาะถ้ารถเก่งก็ได้สามคันหลังคาเป็น พี ยู เรียบร้อยนะครับ ผมขอทวนอีกสักนิดนึงนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ สำหรับบ้านหลังนี้เป็น บ้านเดี่ยวสองชั้นสี่ห้องนอนสามห้องน้ำอยู่หมู่บ้านคุณาลัยเส้นบางขุนเทียนชายทะเลนะครับเข้ามาเจอครัวทับทิมอยู่ซ้ายมือนะครับเลยครัวมาก็อยู่ขวามือหมู่บ้านติดถนนนะครับบ้านอยู่ในซอยสองแยกสองทับ สี่เอ้ยแยกสองทับสี่ถูกแล้วครับบ้านหันหน้าทางทิศใต้นะครับที่นี่ค่าส่วนกลาง สามร้อยบาทต่อเดือนนะครับสามร้อย สามร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนนะครับหลังคาผมมีพ่นนะครับแต่ว่าผมยังไม่พ่นจะพ่นเป็นสีเทาอ่อนๆนะครับบ้านทาสีขาวตัดด้วยสีเทา ตรงนี้ขึ้นกับเขต บางขุนเทียนนะครับตำบลท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครเนื้อที่หกสิบตารางวาขายรวมตกแต่ง สามล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทถ้าท่านไหนสนใจสามารถเข้ามาชมดูบ้านได้ทุกวันเลยบ้านพอทำออกมาแล้วหลังใหญ่มากเลยนะครับพอผมทำออกมาแล้ว พอทำหลังคงหลังคาออกมาแล้วหลังใหญ่มากเลยนะครับ ก็ถ้าท่านไหนสนใจกำลังมองหาบ้านอยู่เข้ามาดูได้เลยนะครับราคาก็พอคุยกันได้นะครับเดี๋ยวทำสินเชื่อให้ด้วยนะครับก็เชิญท่าน ลูกค้านะครับก็แวะๆมาดูมาดูมาชมได้ครับไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรสามารถเข้ามาชมได้นะครับผมขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับผม